ว้าเต้าพี่น้องเอ้ย โมเมนต์เข้าลุงจันทร์เพิ่นเน่าบ่ได้จ้ากันนี่เนาะ ผู้เจ้าเพิ่นวานเข้าไว้แล้วก็ไป ลงมาเบิ่งไห้หน้าโรด ล่นคันอยู่ อืม
เออ
ลงมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> นานๆมาดินน้ำไม่ตุ้ยสักกันเท่าลงมาเลย
ตัวสิไปตัวก็มาเอาน้ำเกลือไปต้อนแล้วแน่ เออตัวว่าละ เออมาสักกันข้าวมาไป
ฮึบ อืม
บ่เบิดเดือนนี้อีกถูก แล้วว่า
อืม
เราสิข้านย่างมาเมื่อย
<laughs>
สบายดี
สบายดีตุ้ย
ฮ้อนนะ
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากกลับมาแต่ส่งเขาพอแค่เมื่อเช้าเนาะ ตอนบ่าย ลงมาเบิ่งเขานำนาพอจัน น้องเชอก่อนพี่น้องเอ้ย พอดีว่าพอจันเพิ่นปลูกเขาว่านเขาไว้มื้อนั้นเนาะ แต่เอ้ยนิวว่า ฝนตกลงมา น้ำเต็มให้หน้าเลยเพิ่นว่าเนาะ ทางอาอินเรา ปล่อยน้ำออกแล้วบ่พี่น้องเอ้ยยันว่าเขาเน่าเนาะ ลงมาเบิ่งก่อน ผู้น้องเชอขี่รถนำหน้าแล้วกับเอ้ยนิวพี่น้องเอ้ย ทางเปื้อนแท้ ฮึบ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  ตึมตึมตึม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ สบายดีสวัสดีป้าลุงเด้อ พามาให้มานาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยามนี่กะสิพามาให้มานา บ่อยๆแน่เนาะ ยามให้ยามนาเลย ฮึบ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  คันหนองกับมันเจือนไปว่าได้ไปจักพี่น้องเอ้ยมันยังบ่ดินบ่เจ็บพัก ไป ยังอยู่พี่น้องเนาะ เอ้ยน้ำอ่างกลางพี่น้องเอ้ย เข่ามันก็เน่าแล้วนี่เนาะ น้ำอ่างกลางให้นะ เอ้ย มาหาน้องวินก่อน โอ้ เด็กๆเพิ่นมาเบิดขบวนการ ไอเตอร์ไอตาไอซิม เอ๊บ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  โอ้ยังเด้มาเลยเนาะ ฮึบโอเค ลง เสะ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  โอ้ใช่หมูมามาพร้อมกันกับคนเลยน่ะคนก็ ได้ สบายดีเด็กๆได้สุดกีฬาผู้ละสุดพี่น้องเลย พาเพิ่นออกไปเมื่อเช้า <laughs> ไปทางไหนลูก โอ้ไปแล้วพี่น้องเลย วินเอ้ย อยู่บ่วิน เข้าไปปะตัวแล้วเอ้า นึกว่าบ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย
ใช้ป้าได้ลูกอ่ะ
เจอ
ป้าซื้อเขาพี่ได้
เจอ น้องวินเอิญเจ้าลูกมาพี่มาพี่
ไปยังพากันไปยังนะ
เอาจากแล้วมาเดี๋ยวเล่นไปหมดเลยป้าน้องเลย
เด้อเด้อ
เข้าไปปะแล้ว
ไปที่ที่คะแนนได้เด้อ
มามาเล่นมามา
พี่เฉย
เนี่ยเออนิวพาผู้บ่าวเพิ่นรอดน้ำมักจับ
ก็จะไปเป็นน้ำบ่
จากแล้วไปเป่งน้ำนะบ้านน่ะน้ำเต็มให้นะ
เออแม่แม่ของลูกเคยข่อยกับลูกสาวอ่ะ
วิน
แล้วก็จะตึง
สบายดีวิน
บอกป้าให้ที่รถไปมาพนาถูกไปผู้ผู้ผู้เห็นบอลแม่ของบอลเจ้าวานเข่าหุ่นผิดเบื้องแน่ค่ะ
สบายดี สบายดีลงมาไหม บลาบลา กินมะม่วงชุกไปไม่ตุ้ย นี่นี่ใส่นี่ให้วินเบิ่งดิ ให้หาหนาวกันหาหนาวกัน สบายดีป้าดุงกันทำงาน สบายดีป้าดุง โอ้ย ลงมาลงมาเอาลงมาวินลงมาเด้อลงมาเด้อเย็นเด้อบ่ขึ้นไปได้ฮ้อนเทิงน่ะ
เธอไปหาดิดปะ
ไปเบิ่งย่างไป ไปเบิ่งเขาอำนาจก่อนพี่น้องเนาะ
เตอร์มาที่เราหายมือได้
ป้าที่โทพี่น้องเอ้ย ได้วินมาเปลงน้ำออกจากน้านะวิน คือยังกว้างอยู่ ว้าเต้าพี่น้องเอ้ย โมเมนเข้าลุงจันทร์เพิ่นเน่าบ่ได้จ้ากันนี่เนาะ ผู้เจ้าเพิ่นวานเข้าไว้แล้วก็ไป ลงมาเบิ่งให้หน้าโรด ล่นคันอยู่ อืมอาอินแล้วว่าเราใส่ ท่อทางนั้นพี่น้องเอ้ยนะ มันทางไหลลงน้ำบ่ทันบ่ได้เนาะ เต็มให้หน้าเลย ทางนี้ปล่อยลงนี่บ่ แม่นมิดเข่ากันไหลไปน้ำดับจักพี่น้องเนาะ อืมเรามาใส่ท่อให้มันไหลลงนี่ ให้นั่นมีหน่อยหนึ่งพี่น้องให้นี่ก็มีเจนี่ แต่ให้นี่มันลายให้นี่ เพราะว่าน้ำในเดินได้เนาะน้ำเดินเฮือนน่ะอินเพิ่นก็ไหลลงมา มันก็เลย มาตกข้างอยู่ให้นี่พี่น้องเอ้ย อืม เอาคันฝนบ่ตกลงอีกรอบแรกก็คือสิเบิดเนาะพอปล่อยลงห้วยพี่น้องเอ้ย ลงทางห้วย ใช่นะได้หมูได้แล้วมื้อนี้นะ พาหมูมา เอ้ยซิมไอเตอร์ <laughs> เอ้ยมี่ โอ้ยเออเอ้ยนั่น
ทีมที่ ยาดูวินวิน
สลิน
วินเลย ยาดูยา
เซวินมักตานะวินเอ้ย
คุณอาบอกไอ้เตอร์แก้มการมาพาผู้
บ่ได้บ่ เตอร์เตอร์ เตอร์
เตอร์
บ่ได้ยินได้นั่นกะเพิ่นสิไปสอนเอาหัวเพิ่นว่านะเฮ้ย
เออ โหดแท้
นิ้วนายฝนนี่เอาไอ้ฝนสอนอยู่
มีเชย มีเลย เออน้ำลายไม่ได้แล้วก็ต้องถามพวกคนอีกก่อน
แล้วจะมาหน้าเฮาเลยจ้ะ
ไปดีไปลุงเลย
หน้าเฮาคือบ่ไปสอนเต็มคันอยู่
ไปจอดรถแล้วเจ้ากัน
เอาเออนี่ว่าน้ำน้ำหน้าลุงอ่ะเต็มอยู่แม่เฮาไกวลงอยู่
โอ้ยอันนี้ให้นี่กายผู้เบอร์อยู่ว่าส่งให้เด็กบ่เต็มลงให้เดียวนี่เบิดแล้วจังลงทางพุ่นบัดนี้
มันแห้งดีบ่ มันแห้งดีบ่บ่ะ
พุ่นนะเอ้ามันบ่แห้งก็น้ำเริ่มไหลลงวะเออ
อืม น้ำเดินไหลลงสิ เออเนาะ
นี่ก็น้ำลงพี่
โหไม่ได้ฟังยัง
ไม่สอด
<laughs> อืม ตุยอยู่กับไผค่ะ
คืออยู่กับอันป้าแล้วมาดินแล้วก็ไปไปหน้าแล้วก็ขึ้นไปดินให้
เออเพิ่นมีเพื่อนเนาะ นี่นะขนมปังเอาให้แล้วได้ไหม ไอ้บี้ <laughs> บ่ได้ยังวะไปใส่ได้นี่ เนี่ยหายอันนี้มากิน
เฝ้าไปเด้จะบ่อยเลยว่ะ
เอาไป
โอ้ลงไปน้ำเลย
เห็นเพิ่นอันน่ะนั่นน่ะ ยังเห็นแม่เจ้าโทรมายังแนวในสองสาย
อืม
แม่เฮาโทรตามเฮาหันแล้วไป ตามซังอ่ะเราไปว่าไปส่งเขาแขกไป เราบ่จักว่าเราไปวะ
เออบ่จักว่าเพิ่นไปเด้ถ้าเอาเข้าขึ้นไปอันให้ป้ายากี้ว่ายังจะเจ้าไปกับอันแม่น้องจุ๊ก
เอาอะไรวะเรา อืมเขาไม่ได้ว่านี่ไงเขาตื่นมาเดี๋ยวเขาร่างถั่วอยู่รถป้าพะนะมายังวะ
อืม
หิวเขามาแม่เฮาให้ไป โอ้ฝนทางเปื้อนให้ป้าไปเนาะวะ <laughs> ให้พี่น้องกันเนาะหาแตงเจียวกินกับมุงมองกัน
อืม กินสมเนาะ
กินส้มไหม
เออมันมือโตสิไปนะโตเด้อ
ไปง่ายบัดนี้
เออ
ลงมาเลยพี่น้องไอ้เนาะ <laughs> นานๆมาดินน้ำไม่ตุ้ยสักกันเท่าลงมาเลย
โตสิไปโตก็มาเอานั่นเกือบไปต้อนแล้วแล้ว เออตัวว่าว่า เออมากันข้าวมา
เอ๊บ
บ่ได้ไปง่ายดอกบัด
อืม
คำบ่เบิดเดือนนี้อีกถูก
อืม
แล้วว่า
อืม
อืม
เราสิข้านย่างมาเมื่อยแล้ว
สบายดี
<laughs> สำบายดีตุ้ย
ฮ้อนนะ หากันนอน
<laughs> อ๋อน่าจะเลยบ่ขึ้นไปกินนี่นั่งอยู่พี่เดี๋ยวมันเย็น
เออ อยู่ได้บักเดือนนี้ก็ตัว
นี่ไม่แซ่ตัวนั้นย่าตุ้ยตุ้ย
ฮ้อน พากันนอนอยู่
แซ่ยาวอ่ะอินเพิ่นตำแจ้ลงมากิน
โอ้ยนิ้วใช่นี่สบายดี
เนี่ยขนมปังเอาไอ้นิ้วไปเศร้านี่
ตำมันมาแกง เว้นสู้พี่บ้าวกินเพิ่นมาเป่งน้ำให้
อืม
ให้ดาวพุ่นนั้น
อืม โยเห็นฟังท่อโยน่ะ
เออไปเอาโทเอาหยังให้ดาว
โยพอพายุก็ ให้ผู้นั้นแหล้ว
อืม เพื่อพวกเพิ่นสิมากันแล้วแหละ
โอ้ยพวกพวกเพิ่นมาเน่าพอดี
เน่า
<laughs> เจ้าเพิ่นนะ
เออ
ว่านี่นะบ่อยข่อยลงมาเบิ่งหน้าได้ข่อยว่าโอ้ยขายของอยู่บุญจะเชี่ยวอยู่ให้ลงไปเบิ่งให้นะนะว่ะ <laughs> เออเบิ่งก็ได้แต่เบิ่งอีซื้อเฮ็ดได้ได มีแต่เป่งน้ำกล้วยน้ำลงนั่นละ
แม่ดู
มันนั่นเนาะมันมันยังเป็นอ่างน้ำกลางมันเนาะ
อืม แม่นคุณเด้อเขาได้หลายปีเกิดขึ้นเลย พี่บ่าวมาเอาไพ่ออกให้เดี๋ยวไปพี่บ่าว
อืม
ให้พี่บ่าวอันไปชื่อ
เอ้ยนิวอันเอ้ยซิมมากินมะม่วงนะมาอินเด้อ ต่อยเอามะม่วงก่อนไม่ต้องไปเนาะ
อันว่าอัน อันว่าไปน้ำป้าเลยแม่คนน่ะ
เออเพิ่นไปน้ำป้าเมื่อเช้านี้เพิ่นขึ้นไปส่งเขาให้ป้าเลยไปน้ำป้าเลย
เออ ป้าว่าให้น้องนิ้วมาจะเอาน้องตัวเพิ่นอุ้มไปแจ้งเรียกข้างเพิ่นจ้องไปบอกเราอยู่กู
อืม บอกว่า ถามอยู่ว่าแม่เจ้าใช่ไปทางไหนบ่บ่เลยฉันไปออกไปน้ำป้าว่าสไปอยู่ ไปกินกระแลมเลย
ยังเด้อบัดนี้มันยังเด้อบัดเด้อ
ยังไอ้วินให้ว่ายังอ่ะ แน่ <laughs> ไอ้เตอให้ว่าพัน
นิ้วนิ้วนิ้ว
มันอยากชุกบ่ได้เนาะ
เออมันอยากชุกมาได้แล้ว
อืม มามักมากินมะม่วงพี่ฮัม
นอนเว้นนี่พากันนิ้วนะ อันมาอันป้ามา เลยว่ะ เชียง
อยากตัวที่มันแบบว่าบ่ซันได้สุกหั่นนะทันได้เฮิม
ยังไง ม่วง
อืม ลองหน่อยก่อนย่านบ่บ่บ่เบิด นี่เว้ยมาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาทางนี้
มาหาป้าพี่นิ้วมาหาป้าพี่นิ้ว
มาพี่มาพี่
มาพี่
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่
มาพี่ได้ได้แต่งหน้าไง
อ่านให้ว่าควรมาแปลงชั่วข้าวให้ใดมันตาย แดบัดนี้ให้ว่าควรมาอีหยังจอดนะพอเปิดได้อาบสามบ่จันเพิ่นมาได้ซื้อใหม่แล้วว่ะ
เออ อืม
เพราะว่ามันอีหยังมันใหม่อีหยังสักอย่างเนี่ยต้องซื้อใดใหม่
ใช่ไหมได้เฮ้ย
จักเป็นหยังจักเป็นหยังแล้วว่าว่านี่เฮาบ่เข้าใจ เสียเงินให้เราสามแสนพอสามแสนไป เดี๋ยวไปซื้อเอาใหม่ก็โอ้ยถ้าหัวหน้าเพิ่นมาก่อนบ่มีเงินว่ะสี่สี่ห้าพันบ่ใดกะ
อ่านได้ไหม
คือว่าซื้อตอนนั้นสี่พันบาท
ยาและข้ามผลยามผลก็ค่อยโต้งเอา
สี่พันบ่ แต่ว่ามันใหญ่น่ะมันสิแพง
โต้งไว้น้ำกระคักมัน
บ่ว่าดอกตรงน้ำฝนไปอาบมันจักยามใดสิตกอีกเนาะ
ไม่อาบไม่เห็นได้จ้ะบ่ามันตกกับโต้งไว้
มันหักเปิดแต่มันดังดังตาตา
เออ
จะดิน วินดินดินกินมาขนมปังน้ำตุ้ยกินมา เอาไว้เพิ่นท่านได้กินข้าวเลยเพิ่นแวะมากินเฟอเพื่อน
ดินเลยมาแม่ลูก มาแม่ลูกมาแม่
ปลาทองเพิ่น มีดเด้ออิน มีสั่งกินอยากป้อนลิ้นแต่ว่าลิ้นมันไปดินได้ ยาแล้ว บ่กินก็ยาข้าวเน่าบ่ได้บ่กินก็ยา <laughs> ข้าว หวานข้าวข้าวก็เน่าเต็มทั่วหน้าแล้วบ่กินก็ยาแล้ว <laughs>
แล้วเข่าน่ะ
ใส่อีกเด้อ
เออสิวานน่ะ
ไม่วานกล้าอยู่บ่
แค่กาว่าได้ตาหนึ่งสะก้อนว่ะ
อืม
ยันว่ามัน
วานทางไหนบ่นี่
ว่านทั้งนั้นแหละ
เออ
ว่านว่านว่านไว้ดำ
<laughs> อยู่ใช่หรอป้าไปลิ้นอุ้มมาแล้วเนี่ย นี่ว่าเอาน้องมาเลยลูกน้องเชื่อพาเราอุ้มอีกแล้วค่ะ เสียงยัวๆแซวๆอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะทำไมแนวคำเจ้าบ่เว้าก็ลืมเลยนางเอ้ย
อืม เสียงยั่วๆแซวๆอยู่ปูเป็นยังสาร
<laughs>
มันสิเปื้อนประเดะ
เพิ่นชื่อกระไพมาให้ได้บัตรมาเป้หันบ่เห็นมือน่ะบ่ได้มีไผมาว่ะมีแต่น้องนิวกับน้องอันนั้น
เอาเอาดินไป
ว่าหรอก
มาให้ ได้บัตรบ่เห็นกระไพมาเป้ว่าค่ะ อันยังบ่ได้เอาเมียนว่ะ
มาลงข้างหน้าพี่บ่อ่ะ
อืมลงข้างหน้ากันเนี่ย
ยางมาดอกยางมา
มาแม่ดินเลยกินข้าว
อู้ยมีหมากอันนี้อยู่ คอยไปปิดมะม่วงซะ
เอ้าสิเป็นหยังมามองกันสิ
อืมหมากยังหมากม่วงฮาว
มะนาวโหบ่ะ
โอ้โห มันไม่ตุย
อ่ะ
อืม
โอ้ย
กับกล้วยกล้วยวาซอนอีกแก
ไปว่าซ้อน
<laughs>
หมากเดียวอิ่มทั้งวัน
เสียวมาเสียวมาอีกรอบเลยยังบ่ดูนี่ดิ
หมากอันนี้
แบ่งกันคอยแบ่ง
นักเถาตานักตาเถาเถาเป็นเนาะหมากนี่หมากแดงๆนี่ อืมมาไหมปะ
อืม มาสิมาก่อน
กินแม่ให้ใส่แต่ว่ามีลุงสตา
อืมมันลุงชะตาบ่
เอาเลยตาย
มัน
อ้าวมันไปทางไหนจ้ะ
มันมันอยู่อันแช่บ่ถึงนะเฮ้ย
มันยาวไปทางไหนจ้ะ
แช่บ่ถึงมันอยู่ถึงถ้ามันเล่นลงมาแล้วบ่ทันงัว
ยาวอะไรอ่ะ อืม
เนี่ยนะไม่
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยเข่งเข่งขโมยนะเฮ้ย
อืม
ตอนนี้
จักเอ้ยมากินด้วยตุ้ยเนี่ย
นะ
เออเนี่ย
นางเอ้ยนางเตี้ยเอ้ยเตี้ยมากินข้าวไหมลูกเอ้ย จูบคักจูบแน่กูเคยยินว่ามีอากาศเดียวเด้อว่ามีมีอัน อันนั้นว่ะขอเพิ่นวานนี่ มีข้างเดียวว่ะเพิ่นก็ฮือมาให้แล้วก็ฮือบนหุ้งมันก็ป้องเนื้อกูก็ดี
อย่าแซวเนาะ
คักแม่นี้เป็นหมึกกูว่ะ
มันหายวะ
บ่ห้าได้ยัง
มันมีอะไรกินอืม
ใช่ป่ะนะ
มันว่ะนี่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 อันข้างเดียวอ่ะมันก็ฮือให้
อืม มันเลยพี่น้องได้กินชมเนาะ
อืมมาเลยมาเลย
อ้าวเป็นไรเป็นไร
หอนท้องได้คำทำ
มาแม่ป้อนข้าวน้องนั่น
อืม
กินข้าว
แต่มันก็ไปเดะ
อืม
จักติ๊กหน่อยมันอยากกินเนาะ บอกไอ้เจ้าไปสอนไปช่วย
อืม
มันปวดปวดไอ้เจ้า ไอ้เจ้า
ไปสอด
มันมักไปสอนนะไอโฟน
น้ำได้ไหม
มีอะไร
อืม
ไม่มีลูกแล้วพ่อ
ไอโฟนสอนอยู่ เอาเห็นเมียเบาเงินเพิ่นสอนได้เลย
อ่ะ
แม่โชดา
สอนใช่
นะ
อืม
เห็นไหมลงเฟซ
เฮ้ย
อืม
จริง
ได้ยินแล้ว
จริงเลยไปชอนน้ำพวกมาให้ตุ้ยแข็งแน่ลูก
<laughs> ก็ได้ดินแล้ว
เราหากันมาแต่คุณไม่ขนุนแน่น่ะ
อืม จักได้บ่ได้บ่ได้
ไปชวนเขาอยู่คอยว่าบุ้ยผู้เอาน้องว่าอยากไปอยู่ว่ะ
ผมข่อยเมื่อเพื่อนเราน่ะเห็นเราอยู่ประตูน่ะเห็นเรากำลังมา หาบ่ได้เบิ่งกับเรานี่เราบอกบ่ได้อยู่
เออยังบ่อยู่ว่ะ
อันไข่อะไรนี่มันกินแซ่บอยู่
ไปได้มือนี่จ้ะ
ไข่อะ
ปากวินแม่น้ำปลาก่อนมือนี่
อืม ไปแล้ว
มักอยู่ฮะ
ป้าเจ้าเก่งคักได้ติใส่เลย
เนาะใส่แมงเดือดฮะ
จัก
แมงเดือด
จะเก่งไปชื่อยังจะเก่งคักก็เลิกเก่งอ่ะ
อืมมันหอมดิ
อืม
กับเจ๊
อืม
เจ๊ไว้ทางใดนะ
ทำเพื่อนบอกแขกก็มีแหละเด้ย
มาอีกแล้วเฮ้ย
มาอีกแล้ว
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อยังวิน
ยังไม่เบิดเลย
ก้อยม่วง
มาซื้อหยัง
ซื้อยังน่ะ
กินยาได้บอก
ซื้อหยังลูก ซื้อข่าวบ่ อืมอ่ะอ่ะซื้อข่าวเนี่ย
สิ่งยังว่าอยู่ให้เอาลูก
อ่ะใจก่อนมันใจก่อน ใจ ใจก่อนปูนไปแล้ว
โอ้ยปีปะไปเลย
คนคนสิข่าวสองปียังเปปะอยู่ป้าลุงเอ้ย ใกล้แล้วเกี่ยวข่าวมันนี่กระซองแล้ว
โอ้ยเพื่อชอดเกี่ยวข้าวนี่ท่านฮอดลำนา
หากระเซ่ดิ
มื้ออื่นนั่นเนาะ
ลงสบายบ่ มือมันยัง
เนาะ
มันเกิดบ่
อืม คุณคุณแม่นบ่ มา
พ่อยังถามเคฟมันได้สบาน
อืมคือนี้เราถาม
เฮ้ยอย่าเบรกเบรก
หยุดหยุด
เอ้า
ต้มนะ
ไอ้บ่ลูก
คืออะไร มีแต่เกิดได้ป่ะนี่นะดินเดียง
อ่ะทูกก่อนทูกก่อน
จ้าก่อนบอก
มันก็ขึ้นมาแล้วบัด
ไปบอกเจอมากินข้าวไว้เกลือเด้อไป
กอเด้อลูกเด้อไว้กอเด้อนางลงนางลงคุบตกป้าได้นี่มึงนี่ก็สิควมป้าได้
อย่าได้ กินนั่นนะ
ขันกินกับข้าวนะซ้ำนี่พอดีแซ่บ
โดยเอาไปนั่นน่ะเป็นเมื่อแต่หน้า
บาทเดียวเลย
หมากเดียวได้นี่นะพอจะปิดสองหมากยาละเมื่อกินมาได้
เด็กกันอยู่เพื่อนที่แบบว่าก้น
ปล่อย
ไข่มากกันกับม่วงไข่
ปล่อยกินข้าวกับม่วงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
พอแบบบ่อยากไปเลยมันเบิดเบิดรุ่นมาแหละ
เบิดดุนมันยายา
แต่ช่วงแรกๆเนี่ยป้าตะ เทื่อละถ้วย
กิน
อืม วิน อืม
ไปเรื่อยอยู่
ข้าวใส่บาท
กินน้อยเต็มบ่ได้ค้าเต็มเพิ่ม
หวานเจี๊ยบ
น้องเจอเด้อยังไปกินข้าวเอิญมา
อ่า
เออ
มากินมัมมัมบอกเอ้ยดู บอกเอ้ยดูมัมมัมเด้อ บอกเอ้ยเชอดู
กินชงน้อยชามน้อยน้ำขาวมือ
บอกเชอดูมัมมัมเด้อ
มามามาเด้ออันสาว
บ่ได้สูนเลยแล้วคือขึ้นเนี่ย
นั่งเตี้ย
เฉพาะเพิ่นเอาป้าป้าเอาเสือให้เฮาเพิ่นน่ะ
ๆอุ้ยอุ้ยนั่นมันเน็ต เห็นบอกเคยเลยนะ
อ่าดิ
เจะเละอืมเต้ย
มากินข้าวแล้วลูก
มันอ้วนกับหมูมันเน็ต
ต้องใส่บิ๊กได้ของเราเนาะวินเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
เอาเก็บไว้วิ่ง
เรียบร้อยระวังหัวไปหัวเหือมึงไหนกว่า หืม
มอง
ตกแล้วม่วงหล่นนะลูก
มองเล่นไหม
ตกตกตก ตกตก
ลงไปลงไป
ตก
ลงไปเก็บมังม่วงพี่น้องไว้
ระวัง
อยู่อยู่ก็ล่นตุ้ยลงมา
โอ้ยเออ
ให้ป้าไปให้ป้า
จ้าอู้เดืองคักแท้นี่ จ้า มากินกับข้าวมาไว้ไว้ไว้
มาพี่มานี่มากินมัมมัมไหม
มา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 พี่น้องเลยเนาะเอาสิได้ดำลาสำนีก่อนซะ
มามามา
กินก้อยง่วงกับข้าว แซ่บน้อยได้นี่ก็ได้
แซ่บแน่
อืม
คุณคุณยัดข้าวใส่
อืม
เฮ้ยแม่นางเชยอีดิตา
อืม
เข้ามาแม่ลูกเพ
นี่นี่ไอ้เตยเห็นปะ มาเลยแม่ มาตู้
บ๊ายบายค่ะ
ไปไป
ปีเด้อปีเด้อเด้อ
เรือเรือเรือสายไปสายลำลาพี่น้องสำนีก่อนเด้อพบปอกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ โอ้ยคลิปนี้ไปแล้วลาแล้วหวานเจี๊ยบซะ
กันโตกันกิน
ให้หน้าตะกร้ากับน้ำกวางอยู่แหละ
นี่เป็นไงญาติกันอยู่ แบ่งกันทึก
เล่นกัน